สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เอฟจะพามาดูสวนกุหลาบนะคะ อันนี้ก็คือฟูเกสึนะคะ บานแฉ่งแล้วค่ะ ต่อไปที่เอฟปลูกในกระถางเดียวกันนะคะ ทามากิ ทามากิ แต่ว่าน้องขี้เหร่มากเลย <laughs> น้องโดนเพลี้ยไฟเล่นงานนะคะ ทามากิ แล้วก็ที่ปลูกติดกัน Eternal นะคะ Eternal ดอกสีม่วง ดอกสีม่วงพาสเทลแบบละมุนละมุนนะคะ อันนี้อันที่บานจนสุดแล้วนะคะ จะร่วงแล้ว อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาบานใกล้จะเหี่ยวแล้ว ใกล้จะร่วงแล้วนะคะ เราควรจะเด็ดออกเลยเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะในการสร้างเมล็ดกุหลาบนะคะ อันนี้คือ Eternal ที่แย้มๆแล้วก็บานเต็มที่นะคะ แล้วอีกอันนึงก็คือ อันนี้ก็คือกาเบรียล กาเบรียล ดอกไม่ได้ฟอร์มสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเอฟเพิ่งปลูกต้นเล็กๆ อันนี้จะเป็นอันที่เพิ่งเริ่มแย้มบานนะคะ อันนี้จะเป็นพี่หมี teddy bear นะคะ ตอนแรกที่เอฟได้มาน้องเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าตอนนี้เริ่มเป็นสีชมพู น้ำตาลออกชมพูชมพู <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ตอนน้องเริ่มแย้มๆก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่พอบานแฉ่งกลายเป็นสีชมพู เกรแฮมโทมัสนะคะเพื่อนๆ รอบดอกน้องไวนะคะ ดอกหอม สวย แต่ว่าข้อเสียคือโรยไวมากๆ แต่เขาโตไวนะคะ กิ่งเขาเลื้อยไวค่ะ แต่น้องน่ารัก นี่ บานอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงเดี๋ยวก็โรยแล้วนะคะ ไม่คุ้มค่าปุ๋ยเท่าไหร่ <laughs> อันนี้คือเรดบาคาร่านะคะ เป็นกุหลาบตัดดอกที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าสีสวยสดมากๆเลย แล้วเป็นแบบสีแดงกำมะหยี่กำมะหยี่ ถ้าเขาอยู่เมืองหนาวเขาจะออกแบบเป็นโทนแดงดำด้วยนะคะ มันจะแบบเป็นกุหลาบที่ดูหรูหรา อันนี้คือกุหลาบวันวาเลนไทน์นะคะ ที่เขาชอบไปให้คู่รักกัน เอฟมีเป็นต้นเลย <laughs> อันนี้คือน้องพลูมนะคะ น้องพลูมตูมมาอีกแล้วเอฟมีน้องพลูมตั้ง3ต้นเพราะว่าชอบมากๆแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะแล้วฟอร์มเขาออกมาถึงจะแบบเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ยังไงก็ออกมาฟอร์มสวยแล้วก็หอมสุดๆเลยล่ะค่ะ แม่ขนนกนะคะอันนี้ ปลูกติดกันเลยก็คือฟิลเลอร์หรือฟีเยอร์นะคะดอกดกมากเอฟเด็ดดอกทิ้งไปเป็นสิบสิบดอกก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะไม่มีกลิ่นแต่ว่าดอกเขาน่ารักเป็นแบบกลีบหยักระบายระบายเป็นคลื่น ชมพูหวานหวาน ชมพูหวานหวานนะคะอันนี้ ต้นติดกันเลยตรงนี้ ปลูกกระถางฝังดินนะคะ ให้รากเขาทะลุลงดินต้นติดกันเลยก็คือโอ๊บค่ะ โอ๊บนี่ดอกดกมากๆออกมาเป็น10ดอกแต่ว่าที่ได้ฟอร์มสวยจริงๆมี1ดอก <laughs> ดอกเดียว แล้วก็แบบหอมหอมแบบหอมสุดๆเลยนะคะแนะนำเลยนะคะถ้าใครอยากจะปลูกดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะที่บานทนด้วยหอมสุดๆด้วยเลี้ยงง่ายด้วยโอ๊บคือคำตอบเพียงแต่ว่ารอบดอกเขาจะค่อนข้างช้าหน่อยนะคะแต่ว่าถูกใจแน่นอนหอมมากๆด้วยค่ะ ต้นนี้คือโอลิเวียมีต้นใหญ่กับต้นเล็กปลูกข้างๆกันนะคะโรยไปหมดแล้วค่ะอันนี้เป็นต้นที่เอฟชอบมากเหมือนกัน อันนี้ใกล้จะโรยแล้วนะคะ หอมแล้วก็ละมุนนะคะกลีบละมุนอันนี้พอตอนเขาบานแก่แล้วเขาจะเป็นสีขาว อมชมพูเรื่อยๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าตอนที่เขาแบบเพิ่งบานนะคะเขาสวยมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ที่ปลูกลงดินเป็นมูแลงเดลากาเลตปลูกคู่กับโรบ อาลาฟรองเซ่แต่ว่าโรบอาลาฟรองเซ่ยังไม่มีดอกนะคะ อาทิตย์ก่อนเขามีตูมขึ้นมาแต่ว่าเขาโดนน้ำฝนนะคะแล้วก็ น้ำฝนทำให้เขาเน่า <laughs> ดอกเขาเน่าเอฟก็เลยเด็ดทิ้งนะคะไม่ให้เขาบานหรอกสงสารนะคะนู่นอันนี้คือ ซากของฟิลเลอร์ที่เอฟเด็ดนะคะแล้วก็โรย <laughs> โรยเอาไว้ไม่เก็บ เลอะๆหน่อยนะคะสวนเอฟจะเป็นสวนแบบธรรมชาติธรรมดาอันนี้พามาดูมูแลงเอฟผูกไว้เพื่อว่ากลัวกิ่งเขาหักก็เลยผูกรวมกันไว้นะคะเป็นช่อด้วยสวยมากๆเลยค่ะเป็นดอกกุหลาบ เป็นดอกกุหลาบที่สวยสุดๆเลยสวยมากๆเลย มูแลงเดลากาเลสนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันเลี้ยงง่ายโตง่ายโตเร็วแล้วก็ถึงจะมีเพลี้ยดอกก็ยังสวยนะคะ วันนี้ปิดท้ายด้วย Mon Cœur นะคะ เป็นน่าจะภาษาฝรั่งเศสนะคะ แปลว่าหัวใจของฉัน Mon Cœur นะคะเขาที่จริงแล้วฟอร์มดอกเขาจะเป็นแบบกลมๆกลมๆแบบนี้นะคะ สวยๆ แต่ว่าที่จริงมันจะต้องสวยกว่านี้ <laughs> แต่เอฟเลี้ยงได้แค่นี้นะคะกลิ่นอ่อนๆ หรือแทบไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แต่ว่าเขาสวยแล้วก็ออกดอกเก่งนะคะ เลี้ยงง่าย นี่แหละถ้าจะให้คนแบบเลี้ยงกุหลาบแรกๆเลยนะคะ ที่ยังไม่มีพื้นฐานอะไรเลี้ยง Mon Cœur แล้วปลูกลงดินดีแน่ๆนะคะ ดีแน่นอน อันนี้ก็คือ ปิดท้ายคลิปด้วยหัวใจของฉันนะคะ สวัสดีค่ะ